โอเคครับทีนี้เรามาดูตอนกลางคืนกันนะครับ ว่า ไฟสว่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัวแพงนะครับเนี่ยครับ สว่างมากเวลาตอนมืดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนในรถนะครับ ว่าในรถมันจะประมาณไหนนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในรถนะครับ เนี่ยครับ คือ ในกล้องกะจริง ๆอ่ะมัน ความสว่างมันคนละอย่างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น cut off ที่ค่อนข้างคมนะครับ cut off ค่อนข้างคมไฟจะไม่ค่อยพุ่งไปแสบหน้ารถ คันที่สวนมานะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับเนี่ยครับ ไฟสูง ไฟต่ำ นะครับ ก็คือไฟจะเป็นก้อนค่อนข้างคมนะครับ ไฟจะเป็นก้อนค่อนข้างชัดนะครับ ครับสวัสดีครับช่อง Ashi Racing Thailand นะครับ คลิปนี้ก็ จะมาบอก ขั้วไฟ Xpander นะครับ Xpander ว่ามีขั้วอะไรบ้างครับที่อันนี้ผมเปลี่ยนหลอดไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้บอกสาธิตการเปลี่ยนนะครับ แต่ก็จะบอกพวกขั้วพวกอะไรเงี้ยครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวเร็วนะครับ Xpander ใส่ไฟเลี้ยวเร็วนะครับ ตัวนี้ขั้วไฟเลี้ยวหน้าจะเป็นบิดนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าจะเป็นบิด ไฟ หน้าจะเป็นH4 นะครับ ไฟหน้าจะเป็น H4 นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าแบบมีพัดลมนะครับ ส่วน ไฟเลี้ยวต้องล้วงไปข้างล่างนะครับ จะมองไม่เห็นนะครับ ต้องล้วงไปข้างล่างนะครับ เหมือนกันเลยฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันเลยเนี่ยครับ ไฟเลี้ยวจะต้องล้วงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ บิดมาทางนี้นะครับ บิดมาทางนี้ทั้งสองฝั่งเลย ส่วนที่ล็อกไฟหน้าก็จะเป็นกด กดแล้วก็ กดแล้วก็ลงล่างแล้วก็เอาออกประมาณนี้นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ จะไม่ได้บอก รายละเอียดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดู ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับ ส่วนวิธีการถอดไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย ก็คือเขาจะมีน็อต2ตัวนะครับน็อต2ตัวตรงนี้นะครับน็อต2ตัวนะครับเขาจะประกบไว้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงเข้าตัวตรงๆนะครับ ดึงเข้าตัวตรงๆ ที่ล็อกเขาจะมีแค่จุดเดียวนะครับ ที่ล็อกตัวนี้ นะครับ มีแค่จุดเดียวนะครับ ดึงเข้าหาตัวตรงๆนะครับ ก็จะแน่นๆนิดนึงนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนแค่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็น ขั้วเสียบนะครับ เป็นขั้วเสียบนะครับ ไฟเลี้ยว ตัวนี้จะเป็นขั้วเสียบ ส่วนไฟถอยก็จะเป็นบิดทั่วไปนะครับไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกก็จะเป็นบิดทั่วไปนะครับ ส่วนไฟถอยเขาจะอยู่ตรงบนฝากระโปรงตัวนี้นะครับ ไฟถอยเขาจะอยู่นี่ มันจะเป็น LED นะครับ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตอนปิดฝาเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาประกอบ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ขั้นตอนการใส่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มันจะเป็นร่องตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับร่องตัวนี้ นะครับร่องตัวนี้เอาเสียบมาก่อนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่มาประกบอย่างนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ นี่มาประกบอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดันเข้าตรงๆเลยครับ นี่ นะครับ
ตอนแรกเล่นค่าเกม
นี่ครับ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ นี่พอใส่แล้วนะครับ นี่ก็ดันไปตรงๆนี้เลยนะครับ ดันไปตรงๆนี้เลยปังเนี่ย ก็เข้าแล้วนะครับ นี่แล้วก็ขันน็อต2ตัวแค่นี้นะครับ โอเค โอเคครับ ส่วนข้างในนะครับ ไฟเพดานนะครับ ตรงนี้ก็คือ ต้องเอา ตัวนี้หรือว่าไขควงปากแบนนะครับ มางัดตรงนี้นะครับ มางัดตรงนี้นะครับ พองัดปุ๊บ ก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ข้างหน้าจะเป็นแคปซูลนะครับ จะไม่ใช่ ตัวเสียบเหมือนของพวกรุ่นอื่นๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ข้างหน้าข้างหลังจะเป็นแคปซูลนะครับ เดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค นี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ติดก็ลองสลับขั้วดูนะครับ ว่าขั้วบวกขั้วลบถูกไหมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปนี่นะครับ ปึ้ง เดี๋ยวมาดูติดตั้งข้างหลังต่อนะครับ ครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเอาตัวงัดมางัดฝั่งนี้นะครับ เอาตัวงัดมางัดฝั่งนี้ อันนี้ผมงัดแล้ว งัดฝั่งนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ออกเงี้ย อันนี้ก็เป็น แคปซูลเหมือนกันนะครับ แคปซูลเหมือนกัน อันนี้ก็ ดึงออกได้เลยนะครับ ดันออกนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวมาติดตั้งก่อนครับ เดี๋ยวมา ให้ดูอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ ติดตั้งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ติด ถ้าเราใส่ผิดก็ลองสลับขั้วตัวนี้ดูนะครับ เนี่ย ลองสลับขั้วตัวนี้ดูนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ มันอาจจะไม่ตรงสีนะครับ แต่ ก็สลับดูนะครับ ถ้าไม่ติดนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวทำการ ประกอบคืนนะครับ ประกอบคืนก็เอาฝั่งที่หลังใส่ก่อนนะครับ ฝั่งที่หลังใส่ก่อนก็คือฝั่งนี้ใส่ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะครับ นี่ความสว่างครับ ก็พอสมควรนะครับ อันนี้ช่วงเช้านะครับ ติดตั้งช่วงเช้ามันเลยดูไม่ค่อยออกว่าสว่างแค่ไหนนะครับ ต้องดูตอนกลางคืนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เก็บติดตั้งไฟรอบคันของ Xpander นะครับ ก็ ใครที่สนใจไฟตัวไหนก็ลองทักถามมาได้ครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูตอนกลางคืนกันนะครับ ว่า ไฟสว่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัวแพงนะครับเนี่ยครับ สว่างมากเวลาตอนมืดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนในรถนะครับ ว่าในรถมันจะประมาณไหนนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในรถนะครับ เนี่ยครับ คือ ในกล้องกะจริงๆอ่ะมัน ความสว่างมันคนละอย่างครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น cut off ที่ค่อนข้างคมนะครับ cut off ค่อนข้างคมไฟจะไม่ค่อยพุ่งไป ไฟแสบหน้ารถ คันที่สวนมานะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับเนี่ยครับ ไฟสูง ไฟต่ำ นะครับ ก็คือ ไฟจะเป็นก้อนค่อนข้างคมนะครับ ไฟจะเป็นก้อนค่อนข้างชัดนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับใครที่สนใจไฟหรือว่า ไฟเลี้ยวไฟอะไรก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เพจ Ashi Racing Thailand เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ